สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Wantleyball Channel นะครับ ก็ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเรื่องราวของวงการ volleyball ก็ อย่างที่เกริ่นเอาไว้ในคลิปที่แล้ว แต่ว่าไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ เพราะว่าลงไปน่าจะช้าแล้วนะฮะ หลังจบเกมชิงแชมป์โลก ก็เกริ่นไว้ว่าเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของเปาล่าเอโกนู ซึ่งก็ก็คงดูคนดูน้อยอีกเพราะว่าก็มาช้ากว่าช่องอื่นเขาเยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไหนๆก็จะพูดแล้วก็พูดไป นะครับอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของเปาล่าเอโกนู นะคือถ้า เกาะติดหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกเลยเนี่ยกระแสแรกมันก็จะเป็นเรื่องราวของการเลิก แต่หลังจากนั้นมันก็มีอีก ประเด็นหนึ่งเกิดขึ้นมาว่าสุดท้ายเจ้าตัวอาจจะยังไม่เลิก นะก็เดี๋ยวอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพูดคุยคร่าวๆให้ได้รับฟังและกันนะครับในคลิปนี้ ก็ก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามานะฮะรบกวนขอความกรุณาครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ช่องของพวกเราด้วยนะครับใครที่ชมทางนี้ก็กดทางนี้หรือว่าใครที่เล่น Facebook แต่ว่ายังไม่เคยไปติดตามไปกดถูกใจก็เข้าไปกันได้ที่เพจ volleyball นะครับอ่ะโอเค เรื่องราวของเปาล่าเอโกนูเนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันนะครับมันเกิดขึ้นหลังจากที่จบศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบชิงอันดับจริงๆมันก็มันมันเกิดขึ้นหลังจาก จบการแข่งขันนั่นแหละหลังจากมีการพิธีมอบรางวัลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มี ข่าวค่อนข้างจะช็อกวงการนะครับเกิดขึ้นหลังจากการแข่งขันจบลงไม่นานก็คือ ทางด้านของเปาล่าเอโกนูนะครับดาวตบตัวเก่งของทีมชาติอิตาลีเนี่ยนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับในเชิงว่าค่อนข้างเหนื่อยมากแล้วก็ ค่อนข้างเขาเรียกอะไร เสียใจที่ มีแฟน volleyball บางส่วนมีสื่อมวลชนบางส่วนนะครับ ให้สัมภาษณ์ในเชิงที่เหมือนเป็นการเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติของเธอนะครับ ก็เรื่องของเรื่องเนี่ย มีแฟน volleyball ทั้งใน ออนไลน์ในโซเชียลทั้งในสนามจริงเนี่ย บางส่วนก็ก็วิพากษ์วิจารณ์เธอแน่นอนในส่วนของผลงานฟอร์มการเล่นเนี่ยมันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว คือเล่นเล่นดีหรือเล่นไม่ดีเนี่ยสุดท้ายมันอยู่ที่ผลการแข่งขันพอชนะก็ก็จบไปแต่พอแพ้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็มีเรื่องให้ให้โดนด่าโดนว่าซึ่งกลายเป็นว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือด้วยความที่เธอเป็นนักกีฬาลูกผสมอย่างที่หลายๆคนทราบกันนะก็เลยทำให้ก็ยังมีแฟน volleyball บางส่วนหรือแม้แต่สื่อมวลชนบางคนนะครับเอาประเด็นนี้มาพูดไม่พูดโดยไม่รู้ว่าคิดหรือไม่คิดอะไรยังไงก็สุดแล้วแต่เนี่ยนะแต่มันก็ยังมีคำถามในลักษณะที่ว่าแบบ เป็นไงอ่ะเล่นแบบเออ เล่นไม่ดีเลยเป็นอิตาลีหรือเปล่าเนี่ยจริงจังไหมอะไรเงี้ยมันเป็นลักษณะแนวๆนั้น ก็เลยทำให้เธอก็ไม่ค่อย ไม่ค่อย happy เท่าไหร่แล้วก็ผลการแข่งขันโดยรวมผมว่าหลักๆเธอก็คาดหวังว่าเธอก็อยากจะ คว้าแชมป์อะนะในรายการนี้แต่สุดท้ายมันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น ก็เลยทำให้เธอ พูดออกมานะว่าเธอจะเลิกเล่นทีมชาติจะเล่นรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะครับก็ หลักๆที่เธอให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการเธอบอกว่าเธอค่อนข้างเหนื่อยมากนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นคำถามจากสื่อ คำคอมเมนต์คำพูดติชมจากแฟนวอลเลย์บอลนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็พยายามแล้วก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อทีมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็สิ่งที่เธอไม่พอใจก็คือว่าทำไมไม่ถาม เกี่ยวกับเรื่องในสนามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยทำไมต้องมาถามเกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติสัญชาติว่าเป็นคนอิตาลีนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ก็แบบก็เขาบอกเธอก็คิดประมาณว่าทำไมยังยังต้องสงสัยกันอีกเหรอว่าทำไมถึงต้องติดทีมชาติอิตาลีเพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ค่อนข้างใหญ่โตนะครับในในประเด็นนี้นะประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องราวของอ่าเอโกนูกับ การประกาศ อำลาทีมชาติแบบไม่ได้เป็นทางการอ่ะแบบพูดคุยกัน ส่วนตัวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยในลักษณะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มีการเปิดคลิป มีการเปิดคลิปนะฮะเป็นคลิปที่อ่ามีเขาเรียกอะไร มี การพูดคุยนะครับแล้วก็อ่ามีการสนทนากันระหว่างเปาล่า เอโกนูกับนักธุรกิจคนหนึ่งนะครับที่มาในสนาม ก็ปรากฏว่าในคลิปเนี่ยเนื้อหาใจความที่ มันรู้เรื่องแล้วก็ถูกเผยแพร่ออกมาก็คือว่าเอโกนูไปคุยกับนักธุรกิจหนุ่มคนนี้ คือทางด้านของอ่ามาโกริกุโซนี่เนี่ย ไปพูดบอกว่าอ่าเธอเนี่ย จะเล่นเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายเหนื่อยมากไม่อยากแบบเออให้โดนดูหมิ่นดูถูกอะไรอย่างนี้อีกแล้วนะนี่นี่เป็นอีกหนึ่งคลิปนะซึ่ง ก็มีการสืบสาวราวเรื่องคือก่อนหน้านั้นเนี่ยทางด้านของเอโกนูอ่าเอโกนูโดน นอกจากคำถามนะนอกจากคำถามว่าเออเป็นอิตาลีหรือเปล่าอะไรเงี้ยยังโดนคำพูดในลักษณะของการเหยียดผิวคือ เหมือนล้อเลียนเธอว่าเป็นลิงอ่ะ ซึ่งซึ่งอันเนี้ย มันมันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะในวงการฟุตบอลคือวอลเลย์บอลผมว่าก็คงพอมีอ่ะแต่ว่าวอลเลย์บอลอาจจะเกิดขึ้นบ่อยมากนะอย่างเอเชียบ้างอะไรบ้างที่แบบไม่อ่าไม่ไม่ใช่คนยุโรปแท้ๆคนประเทศนั้นแท้ๆอะไรเงี้ยก็มักจะโดนล้อเลียนโดนเรียกว่าเป็นลิงอะไรเงี้ยเหมือน อย่างกรณีที่ก่อนหน้านี้ก็จะมีอย่างในเอเชียนักเตะเกาหลีที่ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกซองเฮงมินอะไรอย่างเงี้ยก็ยังยังมีบางทีมเรียกว่าลิงแซวว่าลิงเจ๊กเจี๊ยกอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยเออซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะซึ่งเธอก็บอกว่าที่ผ่านมาเธอรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะที่ได้สวมเสื้อทีมชาติอิตาลี แล้วเธอก็เต็มที่มาโดยตลอด แต่ปรากฏว่าพอมันแพ้มันไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนหวังเนี่ยก็กลายว่าเป็นความผิดอ่าเป็นความผิดของพวกเธอ แล้วก็ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือเธอโดนเรื่องของ สัญชาติเรื่องของสีผิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แหละมันก็เลยเป็น ประเด็นสำคัญที่ทำให้เธอเนี่ย ตัดสินใจเหมือนแบบอยากจะยุติสักทีพอสักทีเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายนี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในในในวันแรกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีอ่า ความ เคลื่อนไหวเพิ่มเติม นะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเข้ามาว่าจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าตัวอาจจะยังไม่ได้เลิกเล่นอย่างเป็นทางการแต่อาจจะเป็นเพียงการประกาศขอหยุดพักการรับใช้ทีมชาติชั่วคราวเท่านั้น เพื่อไปพักผ่อนแล้วก็ทบทวนเรื่องราวต่างๆก่อนตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นปีนะ เอโกนูก็บอกว่ามันเห็นพวกข้อความพวกอะไรพวกนี้เห็นแล้วมันค่อนข้างรู้สึกแย่แล้วก็เจ็บปวดก็เลยอยากจะพักอยากจะใช้เวลากับตัวเองเพื่อไปค้นหา ทีนี้เนี่ยในเคสนี้ มันก็มองได้สองมุม นะครับคือที่ผ่านมา อ่ะอันนี้ตัดเรื่องของการอ่าเหยียดผิวการเหยียดสัญชาติออกไปก่อนนะ ที่ผ่านมามันก็จะมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ้างใน อ่าวงการวอลเลย์บอลกับนักกีฬาดังๆนักกีฬาเก่งๆบางคนที่ อยู่ๆก็ขอหยุดไปชั่วคราวหกเดือนปีหนึ่งเพื่อ ไปค้นหาคำตอบเพื่อไปทบทวนตัวเองเพื่อแบบไปหาแรงบันดาลใจว่าอยากจะเล่นต่อไหม แล้วบางรายก็ไม่เล่นก็มีอ่าดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าการประกาศล่าสุดของเอโกนูว่าโอเคตอนนี้ฉันขอหยุดเล่นชั่วคราวเพื่อไปทบทวนสิ่งต่างๆนานาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หมายความว่าสุดท้ายเธอจะกลับมาเล่นหรือ จะเลิกเลยอันนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ยังมีอย่างเคสอย่างยกตัวอย่างอย่างรอนเนเก้ของเนเธอร์แลนด์เนี่ยอันนั้นก็เหมือนขอหยุดพักแรกเริ่มเลยคือขอหยุดพักเพราะว่ากรำศึกหนักกับทีมมาอย่างต่อเนื่องยาวนานจนกระทั่งช่วงหลังผลงานทีมมันตกลงตกลงเธอก็เลยหยุดแล้วก็ไปทบทวนตัวเองไปลองใช้ชีวิตอะไรต่างๆนานาที่ ห่างไกลจากวอลเลย์บอลไม่ต้องซ้อมหนักไม่ต้องอะไรเงี้ยอยู่พักใหญ่ๆแล้วสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเลิกเล่นทีมชาติไป อันนั้นอายุน่าจะเยอะกว่าเอโกนูหน่อยรอนเนเก้ก็ยี่สิบ ยี่สิบน่าจะยี่สิบปลายๆได้แต่เอโกนูอายุน้อยมากนะก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนเอโกนูเองเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังมีความสุขนะแล้วก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้สวมเสื้อของทีมชาติอิตาลีลงสนามนะก็อ่ะต้องรอลุ้นกันว่า สุดท้ายเนี่ย เอโกนูจะเอายังไง จะกลับมาไหมหรือว่าจะ เลิกจริงๆแล้วพักยาวไปเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับทีนี้ถ้าในมุมของผู้หลักผู้ใหญ่ล่ะนอกเหนือจากในมุมของเอโกนูหรือว่าคำเขาเรียกอะไร ข้อความที่โพสต์ลงในโซเชียลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวเรื่องนี้เนี่ย ล่าสุดก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของอ่าวงการหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ กีฬาของอิตาลีออกมาพูดคุยอ่ะออกมาพูดออกมาคุยถึงเรื่องนี้เหมือนกันนั่นคือทางด้านของโจนี่มาลาโก เป็นประธานโอลิมปิกของอิตาลี ซี โอ เอ็น ไอ นะครับเขาก็ออกมากล่าวให้กำลังใจทางด้านของเอโกนูนะคนนี้ก็ออกมาบอกว่า พวกเราทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะ support แล้วก็อยู่เคียงข้างเอโกนูตลอดนะครับแล้วก็ รอแล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจาก หมดช่วงเวลาพักผ่อนที่เอโกนูต้องการก็คือพูดง่ายๆว่าก็หวังว่าเอโกนูเนี่ยจะกลับมาช่วยทีมอีกครั้งนั่นแหละนะฮะ เรื่องนี้ ก็อย่างที่บอก มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งแรกเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ในวงการ volleyball เพราะว่ามันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีไม่ค่อยเคยมีแต่ อิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติเนี่ย เป็นอันดับต้นๆของยุโรป นักกีฬาผิวสีส่วนใหญ่มักจะโดนในวงการฟุตบอลเยอะมากนะครับไล่ไปเนี่ยหลายต่อหลายคนนะแล้วยุคหลังๆของอิตาลีเนี่ย อันนี้ไม่เฉพาะ volleyball นะอย่างฟุตบอลยุคหลังๆเนี่ยมีนักกีฬาในลักษณะเดียวกับอ่าเอโกนู มิเลมซิลล่าเอ็มบากาลอพวกนี้หลายคนคือเป็นนักกีฬาที่อ่าเกิดในโซนแอฟริกาไนจีเรีย ไอวอรี่โคสต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มาเล่นฟุตบอลแถมติดทีมชาติด้วยนะติดทีมชาติอิตาลีในชุดเยาวชนยุวชนอะไรเงี้ยมีหลายคนมากนะฮะก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องรอดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงนะครับอีโกนูเนี่ยก็ คุณพ่อคุณแม่ของเธอเป็นชาวไนจีเรียนะครับอพยพมาอยู่ที่อิตาลีเนี่ยตั้งแต่เธอเกิดนั่นแหละเออแล้วก็เธอก็ได้รับสัญชาติอิตาลีมาตอนอายุสิบสี่ปีนะครับหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ก็ทำเรื่องราวนู่นนี่นั่นเรียบร้อยอะไรเงี้ยมีเอกสารอย่างเป็นทางการเป็น คนอิตาลีถือสัญชาติอิตาลีไปนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ผมว่าก็น่าจะรอดูแล้วล่ะคือมัน มันเป็นจังหวะที่ volleyball ทีมชาติมันก็จบแล้วไง มันก็เป็นไปได้ก็ไปรอดูว่าการกลับมาในทัวร์นาเมนต์หน้าของเธอเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะมาหรือไม่มานะครับซึ่งทัวร์นาเมนต์ต่อไปสำคัญนะก็อย่างน้อยที่สุดก็จะมีเรื่องของคัดโอลิมปิกเนี่ยรออยู่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นรอติดตามแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็ ก่อนลากันไปฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดคุยเรื่องคัดโอลิมปิกตอนนี้เริ่มมาลางๆและยังไม่ชัดซะทีเดียวเจ้าภาพมาแล้วหนึ่งเหลืออีกสองเป็นใครแล้วก็ระบบ การจัดวางรายละเอียดต่างๆของการแบ่งกลุ่มเป็นยังไงเริ่มจะมีสับสนระหว่าง ข้อมูลชุดแรกที่หลายๆคนรับทราบกับข้อมูลชุดหลังที่มันมีบางอย่างที่ไม่เหมือนชุดแรกอ่ะอันนี้เดี๋ยวรอพูดคุยกันในโอกาสหน้า คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ